เตรียมตัวให้ดีเขาจะรวบรวมความกล้าเข้ามาหาเข้ามาจีบคุณเลยนะคะ ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที ไม่ว่ายังไงจะลองดีสักวัน เออนะอ่ะดูจากพลังงานตรงนี้ congratulation เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่หากคุณมีความสัมพันธ์หรือความรักที่มันคลุมเครือเหลือเกินนะบางครั้งบางทีเขาก็เข้าหาบางครั้งบางทีเขาก็ดูเหมือนว่าไม่ได้คิดอะไร ดูเหมือนกับว่าตอนนี้คนที่เขารู้สึกดีกับคุณเขารวบรวมพลังมาแล้วรวบรวมความกล้ามาแล้วมีโอกาสเหลือเกินว่าหลังจากนี้เขาน่าจะ take action อะไรบางสิ่งบางอย่างกับคุณเพิ่มมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเข้าหาหรือการเดินหน้าจีบคุณนั่นเองอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยว่าไพ่อยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับเขาบ้างเนาะว่าเขาจะ take action อะไรเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไรอะไรยังไงเสียใจโอ้ตายแล้วนี่ต้องบอกเลยทั้งหมดทั้งมวลเรื่องที่จะเกิดขึ้นต่อไปนี้ มันเกิดจากเสน่ห์ของคุณที่ล้นเหลือล้นหลามนะมีออร่าราศีเปล่งประกายเจิดจรัสมากๆในช่วงเวลานี้ มันทำให้มีคนสนใจคุณเยอะ หรือมีคนให้ความสนใจคุณค่อนข้างมาก มีคนมารุมมาตุ้มรุมรักคุณนะมีคนรุมจีบคุณ มีคนรุมให้ความสนใจคุณเยอะ คุณอาจจะไม่รู้ตัว แต่ต้องบอกเลยว่าลับหลังอาจจะมีคนพูดถึงคุณในแง่ที่แบบชื่นชม หรือว่าหลงรักหลงใหลคลั่งไคล้เนี่ย มีคนชมคุณเยอะมากนะ และความเสน่หาของคุณนี่แหละนะ หรือเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมของคุณในช่วงเวลานี้นี่แหละ มันจะทำให้คนที่เขารู้สึกดีกับคุณนะ อดรนทนไม่ไหวแล้ว อดรนทนไม่ได้แล้วกลัวจะเสียคุณไปจนต้อง take action นั่นหมายความว่าคนที่แบบคาราคาซังยึกยึกยักยักนะกึกกึกกักนะที่ไม่แสดงอาการหรือว่าไม่แสดงออกสักทีว่าชอบคุณหรือไม่อย่างไรหรือว่าไม่จีบคุณสักทีเนี่ยมีโอกาสเหลือเกินว่าเขาจะรวบรวมความกล้านะหรือความกล้าหาญห้าวหาญของเขาทั้งหมดที่มีอยู่ในตัวเขาเนี่ยนะเข้ามาหาคุณหรือเป็นฝ่ายเข้าหาคุณเพิ่มมากขึ้นหรืออาจจะมีการ take action จีบคุณมากขึ้นนั่นเองอ่ะสุดท้ายขอดูพลังงานว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไรนะโอ้โหดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยเตรียมตัวให้ดีตอนนี้เป็นไปได้เหลือเกินว่าเขาน่าจะเริ่มวางแผนแล้วนะเริ่มวางแผนเริ่มศึกษากลยุทธ์อะไรต่างๆเพื่อที่จะเข้าหาคุณแล้วเร็วๆนี้ไม่นานเท่าไหร่ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเขาน่าจะเริ่มเข้าหาคุณบ้างแล้วหรือตอนนี้เขาอาจจะเริ่มละเริ่มมีการแบบว่า take action อะไรบางสิ่งบางอย่างเล็กๆน้อยๆกับคุณแล้วเป็นไปได้เช่นเดียวกันอ่ะขออีกสักใบสองใบละกันว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไรอุ้ยตายแล้วเนี่ยเสน่ห์เมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมดูจากพลังงานตรงนี้มีโอกาสเหลือเกินว่าเร็วๆนี้มันอาจจะมีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์กันแบบก้าวกระโดดนะหรือมีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์หรือว่าได้เริ่มต้นความสัมพันธ์กันก็ได้นะอุ้ยดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย คือนาทีนี้เขาจะทำลายคู่แข่งแล้ว คือตอนนี้เสน่ห์ของคุณรุนแรงมากมีคู่แข่ง ดูเหมือนเขาจะรู้สึกว่าเขามีคู่แข่ง มีคนให้ความสนใจคุณเยอะ เพราะฉะนั้นแล้วเขารอไม่ได้แล้วเขาน่าจะ take action เร็วๆนี้แหละนะ แล้วคุณจะได้รับรู้เลยว่าเขาน่าจะเริ่ม take action กับคุณแล้ว คือเขาจะอาจจะเป็นฝ่ายเข้าหาคุณ หรืออาจจะเป็นฝ่ายที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณมาชวนคุยมาสนทนา หรืออาจจะเริ่มส่องเริ่มอะไรอย่างเงี้ยสนใจคุณมากขึ้น มีโอกาสว่าเขาจะเริ่มจีบคุณเร็วๆนี้ และมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์เร็วๆนี้นั่นเองใครแล้วก็ไหนนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกมาเยอะๆเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ